สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่สิบห้าวันศุกร์เดือนเก้าจ้าพี่น้องจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าตามเคยจ้า สำหรับผลของวันที่สิบสามจากแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจ้า วันที่สิบสาม สำหรับสุดเด่นแอดจอยให้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่หนึ่งกับแปด ผลจ้า หกตัวออก สามศูนย์แปดแปดสามหนึ่ง สำหรับแนวทาง ของเฮาจ้าสำหรับสามศูนย์ล่างสุดหกตัวนี่ถือว่าพลาดไปเนาะจ้าสามศูนย์เนาะ สำหรับสองตัวล่างสุดสี่ตัวของเฮาจะแปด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 จับคู่พลาดไปจะโอ้โหมาเบิ้ลแปดแปดเนาะจะแอดจอยคำนวณได้ อ่า เลขเด่นเลขเด่นเลขวิ่งเลขหลุดแปดแปดชนกันแต่ว่าบริการเบิ้ลแปดแปดให้โอ้โหน่าเสียดายจับให้แปดเก้าตามสูตรแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามมาเบิ้ลแปดแปดล่างสุดสี่ตัวเอาเด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮามาจากพี่น้องจ้าใส่วิ่งใส่รูดนำไปวิ่งไปรูดปังแปดแปด ล่างสุดสี่ตัวจ้าสำหรับบนจ้าแปดสามหนึ่งสามหนึ่งจับคู่เข้าไปที่หนึ่งสามค่ะพี่น้องจ้าโอ้โหสุดปังเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมาจ้าสามตัวของเฮาพลาดไปเนาะจ้างวดนี้เนาะ งวดก่อนนี่ อ่าเขาเน้นๆเนาะจ้ามาตัวเดิมเนาะจ้าสำหรับแนวทางลาวพัฒนามือนี่เนาะจ้าแปดสามหนึ่ง วันที่สิบเอ็ด อ่าแปดหนึ่งสามมาหนึ่งสามแปดโอ้โหมาตัวเดิมสามตัวมาตัวเดิมจับคู่บริจับให้เนาะจ้าบอกขีดบอกฟันว่าสามตัวสีมาตัวเดิมเนาะจ้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมี เด่นแปดวิ่งรูดแปดมาจับคู่แปดหนึ่งสามกันเรียบร้อยเนาะจ้าหนึ่งสามแปดแปดสามกันเรียบร้อยเนาะจ้าโอ้โห สามตัวของเฮาพลาดไปจ้าอ่ะยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามจากสำหรับลาวพัฒนาของวันที่สิบสามปังทางเจาะทางรูดมากันเด้งๆจ้า เข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เลยเนาะจ้าตามตอนรุ่นต่อกับ ลาวพัฒนาวันที่สิบห้าจ้า สำหรับ มือนี้วันที่สิบห้าแอดจอยลงแนวทางให้พี่น้องหลายแนวทางเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาฮานอย แนวทางรัฐบาลไทยจ้ามือนี้ก็ ลงให้แล้วเนาะจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ถามหาแนวทางรัฐบาลไทยก็ อดใจรออีกสักครู่เดียวเนาะจ้า ก็รับชมก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าเพราะว่ามื้อนี้แอดจอยลงหลายแนวทางเนาะจ้ะ อ่าแต่ก็อย่าอย่าดูแนวทางผิดเนาะจ้ะอย่าเบิ่งแนวทางผิดเนาะจ้ะลาวพัฒนาก็คือลาวพัฒนาฮานอยก็คือฮานอยรัฐบาลไทยก็คือรัฐบาลไทยเนาะจ้ะเบิ่งแนวทางผิดชีวิตเปลี่ยนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะอ่ะมื้อนี้ ตามต่อรุ่นต่อจากกับลาวพัฒนาสำหรับสุดเด่นมื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่ สี่กับเจ็ด เด่นสี่วิ่งรูดสี่จับคู่จ้ะสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าจ้ะ เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง กันจ้าหกเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหกอยู่สุดกันจ้าหกแปด หกเก้า สามตัวจ้า เก้า สี่หก เก้าสี่หก ศูนย์หกแปด สี่เจ็ดสอง แปดสี่เจ็ด อ่าสามตัวถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจค่อยตามจ้า ตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวขอเน้นอยู่ที่ สี่เจ็ดสอง ศูนย์หกแปด กันเน้นอยู่ที่หกแปดจ้ะ เจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง สี่แปดสี่เก้าจ้า นี่คือแนวทางลาวพัฒนาของมือนี่นอกจากพี่น้องจ้ากาประมาณนี้ตามนี่เลยนอกจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางค่ะพี่น้องจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจากแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าอ่าขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางจ้าเข้ามาแล้วฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยนอกจากขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามค่ะพี่น้องจ้าบอกขออย่างมากมายจ้าฝากพี่น้อง เอฟ ซี รับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าอ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้โชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า